สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับดาวโจนส์นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับ ออกเวลาเที่ยงคืนนะครับ สองยามครึ่ง ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะอ่าหลุด หลุดบนหลุดล่างเลย ดาวโจนส์เช้าก็หลุดบนหลุดล่างเหมือนกัน ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะ ก็ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป๋าตุงเป๋าตุงเฮงเฮงเฮงนะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่ ห้าแล้ว มาดูที่ว่ามันมีเด่นอะไรบ้างนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับประมาณนี้นะ อ่ายังไม่ทำอันนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ความ ความพร้อมมีครบนะครับคนนี้ ลืมเลยลืมเลยอ่ะ อ่าจะได้รู้วิธีทำด้วย อาจารย์ก็ใช้ไม่เป็นหรอกโปรแกรมนี้ พอไปได้แค่นั้นเอง ดาวโจนส์ โจนส์ วี ไอ พี เด่น เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปด รอง เก้าครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะครับ ส่วนตัวรองก็คือเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เหมือนกันนะครับอืมประมาณนี้ ถ้าจะรูดก็รูด เลยนะครับ เจ็ดกับแปดนะ ใครชอบเก้าก็จัดไปครับ ประมาณนี้นะครับดาวโจนส์ออกเที่ยงคืน ครึ่งสองยามครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ